สาวนี่มีแต่เสียง แฮงบ่ออก แม่นบ่ <laughs> จั่งซี้ก็มี แต่ว่าหั้นไปตูดกินหลายๆ แล้วก็เว้าเอาหลายๆ บ่เฮ็ดหยังเว้าหลายก็เป็นซี้ เว้าว่า โอ้ย ถ้าบ่มีกูเลยแหละ หลายเยอะแยะ ลักษณะนี้ พวกนี้เขาเจ้าสิเต็มใจ ในการให้ทานก็เต็มใจ ให้ไปแล้วก็รู้สึกว่ามีความสบายใจ สงบเย็น ไม่กังวล ไม่เร่าร้อน เป็นที่มาของญาณ ในการช่วยเหลือบุคคลโดยการใช้กำลังแรงกายก็ตาม เฮ็ดเต็มที่เลย บ่แพงแฮง บ่แพงแฮงเลย เฮ็ดแล้วก็สบายใจเด้ แนะนำทางปัญญาไปจั่งซี้นะ สิมีความกว้างขวาง แล้วก็ปรารถนาหวังดีโดยบ่ว่าได้หวังผลใดทั้งสิ้น พวกเรานี่เต็มที่ เต็มที่เลย นั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อย เขาเจ้าสะสมไปเรื่อย นี่ก็เอิ้นว่าอุปนิสัยวาสนาบารมีขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ กว้างขึ้นไปทางใดก็บ่เคยตกอับ บ่เคยอึดอดอยาก บ่ได้รับความอันตรายหยังถึงขั้นชีวิต หรือบาดเจ็บหนัก มีนิดหน่อย เป็นธรรมดา อันนั้นเป็นใจเพิ่นทดสอบใจเขาเจ้าซื่อ ไปเรื่อยๆ บารมีมันแก่กล้าขึ้น แก่กล้า กว้างขวางขึ้น คนที่มีบุญ คนที่มีความกว้างขวาง สิคบคนได้หลาย คบคนได้มาก รู้ไปเบิด เห็นไปหลายอันหลายอย่าง เก็บนำความรู้จากสถานที่นั้น หมู่บ้านนั้นเฮ็ดแบบนั้น หมู่บ้านนี้เฮ็ดแบบนี้ ความผิดความถูกเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ รวบรวมเข้ามา เก็บประสบการณ์ของทางนี้ไปซอยทางนี้ ของทางนี้มาซอยทางนี้ ไปจั่งซี้เด้ ในสุดท้าย มันถึงที่สุดแล้ว ปล่อยวางเอาเองง่ายๆ คือคนมีบุญมากๆ คือพวกเพิ่นบวชแต่น้อย บวชแต่เป็นเณรน้อยแล้วก็บรรลุอรหันต์จั่งซี้ พวกนี้ เขาเจ้าสะสมมามากล่ะ สะสมแต่สิ่งดีเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มา เขาเจ้าเลยบ่ได้ทุกข์ ทุกข์นิดหน่อยก็ทุกข์เพราะว่ามีร่างกายนั่นแหละ ทุกข์มีอยู่ ขึ้นชื่อว่าเกิดก็ขึ้นชื่อว่าทุกข์อยู่ หั้งเป็นทุกข์ทางกาย พระอนุรุทธะนี่ เกิดเป็นเทวดามากที่สุดเลย บ่มีผู้ใดสู้พระอนุรุทธะได้ แต่ว่าอ่านธรรมบทไปบทใดบทใดก็ซ่าง สรุป ประชุมชาดกจั่งซี้ เอิ้นว่าสรุป ในชาตินั้น พระอนุรุทธะที่เป็นพระอินทร์นะ อนุรุทธะนั้นเป็นพระอินทร์นะ คือว่าในสมัยนั้นตถาคตได้เกิดเป็นกวางทอง อนุรุทธะเป็นพระอินทร์ เป็นท้าวสักกะ ไปจั่งซี้นะ พระราชาเป็นพระอานนท์ ไปจั่งซี้ นางกวางทองนั่นเป็นอุบลวรรณา ไปจั่งซี้นะ นางกวางทอง มันนางกวางทอง <laughs> ถ้าสิเป็นจันทกุมารคือกัน พระอินทร์ลงมาซอยจันทกุมารเนี่ย เพิ่นก็ไล่ไปไล่ไป พุทธบิดาก็คือพุทธบิดาแห่งเรา พุทธมารดาก็คือพุทธมารดาแห่งเรา นางนี้ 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 ก็คือเป็นผู้นี้ ผู้นี้ ผู้นี้ ท้าวสักกะเทวราชคืออนุรุทธะนะ มาลงดูดู ส่วนจันทกุมารคือเราตถาคต ไปลงจังซี่หลาย บัดนี้ไล่ลงเบิ่งอปทานของเพิ่น เรียกไปศึกษาอปทานของเพิ่น โอ้ย เกิดเป็นเทวดาส่วนมาก นั่นลงมาเป็น เกิดเป็นเทวดา 36 กัปมั่ง 80 กัปมั่ง เป็นพระอินทร์ 36 กัป เป็นเทวดา 80 กัป เป็นมหากษัตริย์ประเทศราช คำว่าประเทศราชคือบ่ได้อยู่ใต้อำนาจปกครองของไผ เป็นไท เท่านั้นกัป เท่านี้กัป ไล่ เป็นจักรพรรดิ มื้อนี้เป็นอยู่จั่งซั้น มีแต่ความสุขตลอด เกิดมาจั่งใดอุปนิสัยของเก่ามันมี เพิ่นเคยให้ทานเรื่อยๆ ของมันมีอยู่แล้ว แต่คนมีบุญมากจั่งซั้น แม้กระทั่งว่าคำว่าบ่มีนี่เพิ่นบ่จักเด้ สมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อย คำว่าเด็กน้อยสมัยตะกี้ก็ 15 16 แล้ว มันบ่แม่นเด็กน้อยๆ คือซุมื้อนี้เด้ <laughs> ไปเล่นพนันกับเขา มีแต่แพ้กับแพ้ คนซื่อ <laughs> แพ้ คือว่าแม่ก็เบิดขนม บ่ต้องเฮ็ดแล้วมื้อนี้เฮ็ดบ่ทันมัน ก็เลยแต่งเป็นตัวเปล่าไว้ ขนาดว่านั้น พวกหมู่บริวารของเพิ่นนี่เป็นเทวดาตกค้างอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าบักหลายๆ นับบ่ได้แล้วกัน ก็เลย เขาก็เอาขนมนั่นมาให้ ขนมทิพย์ เปิดเป็นตัวเป็นหอมกึ๊บ นั่น เข้าใจว่าขนมนี่ชื่อว่าบ่มี <laughs> ก็ไปต่อว่าแม่เสย พระมารดาก็บ่ฮักลูก โอ้ย ลูกก็ยิ่งกว่าดวงตาดวงใจของแม่เลย ตะกี้คือว่าเฮ็ดขนมอันนี้ให้ลูก ขนมบ่มีนี่ว่าซั่น แม่ก็ เออ มันมีอีหลีบักหา เพิ่นก็ไปเปิดเบิ่ง โอ้ย มีอีหลี ขนมบ่มี <laughs> เอาไปมาเลยสำบายแม่คือกัน เลยเอาทวินตัวเปล่าเราไปให้ ของเทวดาเอาใส่เลย ขนมเทวดาเลย นี่คือผู้เขาเจ้ามีความกว้างขวาง ในการให้ทาน ให้ทานก็บ่เคยขี้ตระหนี่ถี่เหนียว <coughs> ในการซอยกำลังวังชาก็บ่เคยมีลับลมคมในเล่ห์เหลี่ยม กลเทเพทุบายต่างๆ ในการสิหวังอันใดอันหนึ่ง ให้ทานก็บ่มีเล่ห์เหลี่ยม เพทุบายต่างๆ การซอยทานกำลัง หรือทานกำลังคือกัน บ่มีเล่ห์เหลี่ยมมนต์เทเพทุบาย บ่มี ว่าสิหวังนั่นอวดนี่บ่มี จั่งซั้น ในการให้ทานทางปัญญาในการแนะนำสั่งสอน บอกการงาน บอกอาชีพ จั่งซี้ บ่มีกลเล่ห์เพทุบาย พูดถึงพระอนุรุทธะ แต่พูดถึงว่าเพิ่นเป็นผู้สบายที่สุดเลยแหละ ในศาสนาพระพุทธเจ้าของเรา คือเพิ่นเกิดเป็นเจ้าฟ้า เอ้ย เพิ่นเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็หลายกัป เกิดเป็นพระอินทร์ก็หลายกัป เกิดเป็นเทวดาก็หลายกัป เกิดเป็นมหากษัตริย์ก็หลายกัป กัปใดที่เพิ่นทุกข์มันบ่ค่อยมีนะ <laughs> เกิดเป็นคนทุกข์ยากอยู่กัปใด จนสุดท้ายมานี่ ภัทรกัปอันนี้นะ มันมาเกิดเป็นลูกพระราชาอีกคือเก่า ในสุดท้ายก็ออกบวชไปก็บรรลุธรรมไป แล้วก็เป็นผู้มีทิพยจักขุอีกต่างหาก เพิ่นเป็นผู้บอกได้ว่าตอนนี้พุทธเจ้าอยู่หั่นอยู่นี่ ตอนพุทธเจ้าสิเข้าสู่ปรินิพพาน ตอนนั้นอยู่ในสมาบัตินั้นสมาบัตินี้ พุทธเจ้าเข้า เพิ่นว่า เพิ่นสิว่าอะไรก็บ่แม่น เพิ่นเข้าทวน เข้าทวนก็เลย 42 แสนโกฏิสมาบัติ เข้าไปกลับมาในสมาบัติ 8 ไล่ไปไล่มา แต่ว่ามันสิมีเกินนั้นอยู่ ในสิ่งที่พวกเฮาบ่รู้ <coughs> ว่าตอนนี้อยู่หั่น ตอนนี้อยู่นี่ ตอนนี้อยู่หั่น ตอนนี้อยู่นี่ พระอานนท์ก็ถาม เข้าหรือยัง เข้าหรือยังอยู่ บอก <laughs> เพิ่นอยู่ในสมาบัตินั่น สมาบัตินี้อยู่หั่น เพิ่นถือว่า นั่น เพิ่นได้เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานแล้ว แต่ว่าเข้าแล้ว จะพากันไห้เบิ่ง พระอรหันต์ก็ไห้คือกัน บ่แม่นบ่ไห้ แต่ว่านี่คือว่าภาษาบ้านๆ โลกๆ เด้ เขาเจ้าบ่ได้ไห้ มันสะเทือนขึ้นมา ขันธ์มันไห้ ตอนได้รับธรรมอันสูงสุด มันเป็นจิตที่มันสะทกสะท้านสะเทือนเข้าไปในกายซื่อๆ เด้ มันเลยสะเทือนออกมา คือพวกเจ้าเป็นปีตินั่นแหละ มันเป็นลักษณะนั้น มันเป็นปีติ แล้วก็มันสิน้ำตาออกมาหรือว่า ตอนที่เผาร่างกายของพระพุทธเจ้าเฮา น้ำตาออกหลายอยู่ สิว่าหยัง พระกัสสปะก็ยังเป็นเนาะ มันค่อยไหลออกมา <laughs> พระอนุรุทธก็ยังเป็นเนาะ มีพระอีกองค์หนึ่ง เรียกว่าเป็นผู้แข็งแกร่งกว่าหมู่ เสียน้ำตา <laughs> พระเจ้าท้วงเพิ่น เพิ่นก็เลยเสี้ยวตาเบิ่งซื่อๆ ดอก มันคร้านตอบ บ่จักหยังหลายเลย <laughs> บอกง่ายๆ คนดีใจก็มีเด้ ตอนพระเจ้าเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ดีใจ เฮ้ย ดีแล้วตัวคนตาย แต่บ่มีผู้ใดมาเว้านั่นเว้านี่ให้เฮา เฮาอยากเฮ็ดหยัง เฮาก็เฮ็ดไปตามใจเฮาตั๊วนะ จั่งซั้น บ่ได้โดนเด้ พวกดีใจก็มี ก็พวกดีใจก็บ่ฮู้จักหยังอยู่แล้ว บ่ฮู้เลยว่าสิบ่ได้กินข้าวต่อไป ถ้าเจ้าของปฏิบัติบ่ดี ถ้าบ่เอาจริงเอาจังนะ คำว่าจริงจัง จริงจังตามที่พวกเฮาจำเป็นเฮ็ดได้ คือว่าเอาใจใส่ สติ สตินี่ขาดบ่ได้ ต้องมีให้มาก ทรงอารมณ์มันเป็นกุศลก็แม่น ระลึกนึกถึงเฉพาะสิ่งที่เป็นบุญกุศลก็แม่น รวมแล้วคือสตินั่นเอง เป็นสัมมาสติเด้ สติสำคัญที่สุด คือสัมมาสตินั่นเองนะ ถ้าสัมมาทิฏฐิแล้ว มันก็ไปสุดที่นำ มีสัมมาทิฏฐิแล้ว ไล่ไปเบิ่งทีละ สัมมาสติ แล้วก็สัมมาสมาธิ ในมรรคทั้งแปดเป็นอันเดียวกัน เฮ็ดอันใดอันหนึ่งก็สะเทือนถึงกัน เพราะว่าสัมมาสติ สัมมาทิฏฐิมันเป็นหัวหน้าอยู่แล้ว ที่จริงเพิ่นเอาขึ้นต้นซื่อๆ ดอก เอาหยังขึ้นต้นก่อนก็ตาม มันก็ไปรวมอยู่นำกันเป็นอันเดียวกันคือเก่า เพียงแต่ว่าแยกแยะ แยกแยะทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจซื่อๆ สัมมาสติคือความระลึกนึก แม่นบ่ คือความเห็น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ตาม เห็นในสิ่งที่ว่าเฮ็ดบุญได้บุญ เฮ็ดบาปได้บาปก็ตาม เนี่ย มันเป็นความเห็นไปทางนี้ สัมมาสังกัปโปคือความดำริ ถ้าอันมีความคิดเห็นโดยถูกต้องในขณะปัจจุบันที่คิดขึ้นมาเฮ็ด ในปัจจุบันสิ่ง คิดออกอยู่บ่คำว่าดำริชอบ คือโครงการในพระราชดำริเนี่ย จักบอก พระเจ้าแผ่นดินคิดโครงการนั้นโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเพิ่นเฮ็ดเนี่ย เลยเอิ้นว่าความคิดนะครับ คิดขึ้นในมื้อขณะนั้นแหละ คิดขึ้นในชาตินั้นแหละ ในเดือนนั้นปีนั้นแหละ ไป แล้วสัมมาทิฏฐิคือความเห็นอันไกลกว่านั้น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือเห็นหลายอย่างกว่านั้นอีก แล้วเอามา เราจะมาคอยแยกย่อยออก แยกย่อยออก สัมมาวาจานี่ก็เว้าในปัจจุบัน สัมมากัมมันโต การกระทำโดยชอบธรรม สัมมาอาชีโว ประกอบอาชีพโดยชอบธรรม สัมมาวายาโม ความเพียรโดยชอบนะ สัมมาสติ ระลึกรอบ สัมมาสมาธินะ ตั้งจิตใจชอบมั่นคงในทางที่ชอบนั่นเอง ตั้งจิตมั่นคงในทางที่ชอบเนี่ย ไปกัน อันเดียวกันเบิดนั่นแหละ รวมกันแล้วก็เป็นอันเดียวนั่น บ่เป็นหลายอันดอก เพิ่นแยกซื่อๆ แยกมาทางกาย ทางวาจา และทางใจซื่อ เข้าใจบ่ยายสิน บ่เอาจริงเอาจังมันบ่ได้เด้ ส่ำใดส่ำหนึ่งมันบ่ได้ง่ายๆ เด้ ต้องมีความระลึกนึกตรึกตรอง โยนิโสมนสิการ คือระลึกตรึกตรองอยู่ในใจอยู่เสมอเสมอ บ่ว่าสิทำการทำงานหยังก็แล้วแต่ ไปไสก็ตาม สตินี่ต้องเป็นสัมมาสติ ระลึกถึงเฉพาะพระธรรมคำสอนของพระเจ้า บอกง่ายๆ ถ้าสิว่าระลึกถึงความจริงโดยธรรมชาติ มันทางกว้างโพดเนาะ คำว่าธรรมแท้ ความจริงของธรรมชาติ ภาษาธรรมแท้ๆ ข้อยว่าข้อยแปลตรงหลาย พวกเจ้าบ่เคยได้ยินได้ฟัง เลยสิบ่พากันเข้าใจเนาะ รับบ่ได้ เลยได้มาแปลสอนแปลออกไปอีก ความจริงของธรรมชาติสิมีอีหยัง ความจริงว่าทุกคนเกิดแล้วก็ตายไหม ความจริงของต้นไม้เกิดแล้วก็ต้องตายคือกัน ความจริงของอากาศ มีร้อนมีหนาวเนี่ย บ่เที่ยงแท้แน่นอนเนาะ เรื่องสั้น เรื่องว่าธรรมชาติของ บัดนี้ผู้ใดเข้าไปยึดเอาในสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทุกอย่าง ผู้นั้นก็เป็นทุกข์ ทุกข์ที่ทุกข์เฮาเห็นอยู่ตลอดตลอด เฮายังหาวิธีออกเอาเองบ่ได้ ผู้หาวิธีออกจากการเกิดได้ คือพระพุทธเจ้าผู้เดียว ถ้าบ่เฮ็ดนำเพิ่น ก็เกิดอยู่หั่นแล้ว สิไปเกิด สิไปเฮ็ดนำเจ้าของ มันมีทางเดียวกัน มันมีแต่อัตตา มีแต่ตัวตน มีแต่ความทุกข์ แต่ก็ทนกับทุกข์อยู่หั่น โดยบ่รู้ว่าเจ้าของมันทุกข์เลยซ้ำ ทนโดยบ่รู้จักว่าเจ้าของทนเด้ จักแต่ว่าเป็นนำผู้นั้นแหละ เฮ็ดให้กูเป็นจั่งซั้น เฮ็ดให้กูเป็นจั่งซี้ เป็นนำผู้นั้น เป็นนำผู้นี้ เป็นนำโชค เป็นนำดวงดาว <laughs> เป็นนำฤกษ์ เป็นนำยามไป นี่ก็ แต่ว่าบ่เคยคิดเข้าใจว่าเป็นนำเจ้าของ ถ้าเฮาบ่เอาจริงเอาจัง มันสิไปได้มาจากไสวะ อันดับต้นแรกก็คือต้องให้ทานโดยบ่ปรารถนาสิ่งใดเป็นเครื่องตอบแทน บ่ว่าทานสัตว์ เดรัจฉาน ทานคน ทานพระอรหันต์ก็ตาม บ่หันก็ตาม เนี่ย บุญตรงนั้นมันเกิดจากตัวเองต่างหาก มันบ่ได้เกิดจากผู้รับทานหรอก เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากใจเฮาได้แล้ว ความสงบมันเกิดขึ้นแล้ว จากความปรุงแต่งในเรื่องอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นต่างๆ มันสิกว้างขึ้นในการจะทำบุญต่อไปอีก แล้วก็การทำบุญโดยการให้ทานกำลังวังชา กำลังกาย มีการซ่อยเหลือนั่นนี่จั่งซี้ เขาบ่แพงแฮงดอก เขาเฮ็ดเต็มที่ เต็มที่ บ่ได้เฮ็ดขี้แวะเยาะๆแยะๆ เฮ็ดน้อยบ่เอาหลาย เยอะแยะ บางพวกบ่เฮ็ดซะเลย แค่มาเฮ็ดจั่งซั้นแหม จั่งซี้แหม ก็ว่าเจ้าของเฮ็ดเด้ คือพวกเอาต้นไม้มาปลูก มาทิ้งปลอไว้ เฮาไปปลูกหยังแล้ว เป็นไดต้นไม้ข่อย ก็ได้ สูก็สิได้เฝ้าอยู่หั่นแหละ <laughs> เฮาปลูกเป็นพันๆ ยังบ่ว่าต้นไม้ข่อย ปลูกไว้ให้คนให้สัตว์เนาะ อย่าต้องห่วง เพราะว่าต้นไม้ข่อยเด้ ปลูกไว้สรรพสัตว์เลย <laughs> เบิดหั่น จั่งซั้น ให้วางออก มันเป็น จิตใจมันก็กว้างขึ้น การสละแรงกายมันก็เต็มที่ของมันเด้ มันบ่แพงหยังจักอย่างเลย บ่แพง วัดปัจจัยสี่บ่แพงแล้ว แฮงเฮาก็บ่แพง ปัญญาเฮาก็บ่แพง การแนะนำสั่งสอน การบอกอาชีพการงาน การแนะนำในทางธรรมก็ตาม บ่แพงจักอย่างเลย มันปล่อยไปเบิด มันปล่อยเบิดแล้วมันก็สบาย มันสิไปมีอีหยัง ส่วนผู้คนที่ทานกับขี้ตระหนี่ถี่เหนียว แม้แต่ในตระกูลเจ้าของเอง ทั้งญาติพ่อญาติแม่ เอาไปมาแม้กระทั่งในพี่น้องเจ้าของเอง ในลูกแม่เดียวกัน มันก็ยังขี้ตระหนี่ถี่เหนียวกัน เฮ็ดก็เสียดายแฮงอีก แพงแฮงอีก คำแอวบอกจังซั่น จังซั่น จังซั่น จังซี่แหม นั่นแหม นี่ก็ยังแพง มันสิเอาอีหยังมาพ้นทุกข์ได้เนาะ ภาษาจังซั่นจังซี่ สุดท้ายแล้วทุกคนมันก็ตายไปกับสิ่งที่เจ้าของหวงแหนขี้ตระหนี่นั่นแหละ เมื่อตายไปกับสิ่งที่หวงแหนขี้ตระหนี่ ไปติดกับหม่องใด มันก็พาไปเกิดหม่องหั้นแหละ แล้วกรรมมันสิจำแนกอีกทีหนึ่ง ตามความหนักเบาในความบาป เคยฆ่าคนไว้บ่ หรือฆ่าสัตว์ใหญ่มีบุญบ่ หรือว่าฆ่าด้วยความสนุกสนานเมามันบ่ หรืออาชีพการงานอันเป็นมิจฉาวาณิชาบ่ จั่งซี้ แล้วแต่สิเป็นไปบัดนี้ ว่าก็เพิ่น บัดนี้พวกเฮาพากันปฏิบัติเอาง่าย เอาสะดวก เอากรรมฐานขี้คร้านเนาะ <laughs> กรรมฐานขุนนาง กินข้าวอิ่มคักๆ ไปเบิ่งโทรทัศน์จักหน่อยแหน่ บ่ทันได้ย่อย อาหารทันย่อย จั่งมา ว่าล่ะ จั่งซั้นตั๊ว มาก็ขนาดนั่งรถ รถสะเทือนแหน่ก็บ่ได้ เจ็บหลังเบิด โอ้ เพราะว่า <laughs> เจ็บแอวยอกเบิด บ่เบิ่ง โอ้ย มันเลยมาไกลกันหลายแท้กับผู้เขาเจ้าย่างไปสกล <laughs> ยังตะวันหนองไส้ทางที่มุกดาหาร ไปสกล 7-8 มื้อจั่งฮอด ไปนำหาครูบาอาจารย์ธรรมดาบ่ ทางเราไปเป็นเดือนอยู่ ไปหาอยู่หม่องอีกหม่องหนึ่ง นำกันไป จักเสือจักช้างได้ผ่านไปในป่า มันบ่ธรรมดาเลย อันนี้ขี่รถตึงตังตึงตังมา ยอกเบิดกู ไอ้ความไปขับรถแนวใด ลุงอยู่ไสแล่นใส่เลยใส่เลยบ่ ว่าเด้ เนาะ มันหอมาคักๆ แล้วเด้ อันนั้นน่ะ คือธรรมดา มันเลยว่า โอ้ย ภาษาขี้แดด ภาษาอ่อนแอ <laughs> กรรมฐานขุนนาง มีหยังก็ซอกตลอด เจ็บเบิดเลย โอ้ย ก็ให้มันเริ่มจักหน่อยแหน่เถอะเว้ย อีหยังก็ดี <laughs> ครับ แม่นหรือว่าแม่นล่ะ เกี่ยวว่าอะไร ยายเล็กนี่แหล้วตัวการพาหมู่ว่า เห็นบ่ล่ะ หลุมอยู่หม่องใดหักใส่หักใส่บ่ ว่าเด้ เพิ่นมาเว้าให้หมู่ฟัง ว่าเพิ่นสิว่าดีนำเลยบุ <laughs> แล้วเขาโยนกุญแจให้เครียดอีกแบบหนึ่งเด้ ปึ้งปึ้งปึ้งไปอีกแบบหนึ่งเด้ โอ้ย แล้วบ่รู้จักหยัง บ่รู้จักละอิหยังจักอย่างเนาะ มันก็สิสะแงะเข้า <laughs> สะแงะอีหยัง มันก็สิไปนรกเด้ บ่แม่นไปสวรรค์เด้ อันนั้นน่ะ และพวกเจ้าบ่ได้ฮู้ตัวของเด้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ถ้ามานอนวัดจั่งซี้ก็เอาหมู่นอนนำ ย้าน โอ้ย ย้านหยังบัดนี้ ย้านตาย ย้านตายก็คือยัง ย้านผีก็ย้านตายนั่นแหละ มันย้านหยัง <laughs> ย้านกับแก่ ย้านตายนั่นแหละ มันบ่ได้วางอัตตาตัวตนจักหน่อยเลยเด้นี่ บ่ได้ตัด บ่ได้ขาด บ่ได้นายอิหยังจักเม็ดเด้นี่ บ่ได้วาง บ่ได้จาง บ่ได้คายออกเลย ยึดอยู่อีก แล้วสิว่า โอ้ย มาปฏิบัติธรรมก็เอาคนใช้มานำ เป็นจั่งว่าเป็นคุณนายคือเก่า อันนั้นเนี่ยล่ะ ว่าเด้ เว้าดีๆ <laughs> สิบ่ออกแฮงเอาเองหรือว่ามันบ่นี่ <laughs> ไปเฮ็ดได้ก็สิใช้ไผ ก็ยังสูนอยู่ว่าซั่น เฮ็ด เฮ้ย เฮ็ดเอาเองเด้ <laughs> เบิ่งความมั่นคง เบิ่งความถาวร มันบ่แม่นเฮ็ดไปเพราะซ้ำซาก มันบ่งบอกถึงอุปนิสัยในความบ่ละเอียดถี่ถ้วน ในความแข็งแรง ในความมั่นคง ในความปลอดภัย อันตรายต่างๆ มันบ่งบอกถึงความละเอียดมัน แล้วมันสิบอกถึงความรอบคอบในใจเฮาพร้อมเด้ การกระทำภายนอกนี่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดนั่นก็คือกัน เฮ็ดเฮือนคือกัน ก็โลโก้เป้ไปคือว่ามันแล้วแล้ว แต่ว่าโดยเนื้อในของมันในความละเอียด หัวพุ่นหัวพี้ อุดหั่นอุดนี่ บ่เฮ็ด บ่ใส่ใจ เห็นบ่ เจ้าของเลยกลายเกิดเป็นว่าเป็นคนที่บ่มีความละเอียดรอบคอบ ธรรมมันละเอียดยิ่งกว่านั้นอีกเด้ มันต้องอาศัยความจดจ่อ มีสัมมาสติ ระลึกถึงข้ออรรถข้อธรรมอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ เพื่อสิละขับออกเลย เป็นจั่งซั้น ประเภทหาเหตุผลมาเว้าเล่นอยู่เรื่อย บ่มีทาง และนั่นอันนี้เว้าต่อกลอนไปคือชาวโลกเนาะ วางปุ๊บวางปุ๊บตัวอีหยังนะ <laughs> พวกนั้นก็มี มันบ่แม่นหมอลำเด้ บ่แม่นหลวงตาเด้ เขาสิสอยเด้ <laughs> มันเป็นเลยชิน แต่ว่าชินในการเว้าเล่น ชินไปเบิด เลยปล่อยวางบ่เป็น เนี่ย เบิดทุกอย่าง ที่เอานำออกมาเว้า เรื่องของพวกเฮาเอง บ่แม่นเด้ว่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเวลามันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไปเบิ่งถึงความอันตรายและปลอดภัย เฮ็ดเทื่อเดียวมันแล้ว มั่นคงแน่นหนาไปโลด แล้วไปเลย บ่ต้องกลับมาเฮ็ดอีก คือกันกับกิเลส บ่ต้องมาฆ่ามันอีกดอก บ่แม่นแค่ดับมั่งบ่ดับมั่งเด้ <laughs> คนละเรื่องกัน บ่ต้องกลับมาฆ่ามันอีก กิเลสก็เลย เฮือนก็คือจั่งเฮาเฮ็ดเฮือนใหม่ กุฏิใหม่นี่ เฮ็ดแล้วก็บ่แล้ว เพราะหยัง เดี๋ยวก็อันนั้นรั่ว หลังคารั่ว อุดหั่นอุดนี่เนี่ย เป็นหยังก็บ่เฮ็ดมันแล้วทีเดียวโลด มั่นคงถาวรทีเดียวเลยเนี่ย เฮ็ดบ่ได้กลับมาเฮ็ดอีก การฆ่ากิเลสก็คือกัน บ่ต้องพูดถึงแล้ว แต่ว่ามันฆ่าบ่ได้ดอกจั่งซั้น แต่ว่าเขามีความละเอียดถี่ถ้วนถี่ยิบเข้าไป ขาดแล้วขาดไปเลย บ่ได้กลับมาคืนมาอีก คือกันกับคำบอกคน มันสื่อความหมายได้เบิดทุกอย่าง ก็เข้าสู่ใจของเจ้าของเอง การกระทำคำพูดสื่อเข้ามาถึงความเป็นตัวตนของบุคคลผู้นั้น สิละสิวาง ขาดเร็วบ่ขาดเร็ว มันสื่อได้เบิดเลย พวกรับปากซ้ำซากพอผ่านไปวันๆ จั่งซี้ มันสื่อถึงบุคคลผู้นั้นบ่ได้จริงจังหยังดอก ว่าปฏิบัติธรรมก็คือกัน ไปสื่อถึงความบ่จริงจัง ในการสิละกิเลส การกระทำภายนอกมันก็สู่ภายใน เพราะว่ามันออกจากภายใน แต่ใจมันป่วย กายก็ป่วยนำคือกัน จั่งซั้น ว่าล่ะ แต่ว่าอย่าเข้าหัว ยิ้มหวานมันได้ก็กระด้างคือเก่า เอาสมาทาน
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัม